คุณผู้ชมครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อพบกับผู้ประกอบการและก็พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบซึ่งคนร้ายได้ลอบวางระเบิดและก็วางเพลิงเผาปั๊มน้ำมันรวมทั้งร้านสะดวกซื้อจำนวน 17 จุดเมื่อช่วงคืนของวันที่ 16 และ 17 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับโดยเลขาธิการพรรคประชาชาติก็แนะนำให้รัฐบาลได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อการเยียวยาขึ้นมาเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีครับ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรค และก็คณะสสนะครับได้ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดและวางเพลิงร้านสะดวกซื้อและปั๊มน้ำมันรวม 17 จุดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคืนวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยจุดแรกนายวันมูฮัมหมัดนอมทาหัวหน้าพรรคประชาชาติก็ได้เดินทางไปพบกับครอบครัวของคุณวิชุไลวานิชเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดวัชระปิโตรเลียมผู้ประกอบกิจการปั๊มบางจากบริเวณแยกดอนยางตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี ขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็ได้พาคณะเดินทางไปพบกับคุณชาญณรงค์อภิบาลธนกิจประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO ของปตท.สุไหงโกลกและเจ้าของปั๊มปตท.ปาเสมัดที่ถูกคนร้ายนำระเบิด 6 ลูกไปวางไว้บริเวณตู้จ่ายน้ำมันและหัวจ่ายน้ำมันภายในปั๊มพร้อมกับวางเพลิงและวางระเบิดภายในร้านสะดวกซื้อหลังจากนั้นพันตำรวจเอกทวีก็ได้เดินทางไปที่บ้านปูเยะ ในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเพื่อไปเยี่ยมครอบครัวของนายมะสาริศมามะอายุ 21 ปีที่เสียชีวิตภายในร้านสะดวกซื้อของปั๊มปตท.ปาเสมัด พันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและมาในวันนี้ก็เพื่อให้กำลังใจอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ให้เร่งสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมดโดยเร็วเพราะผู้เสียหายไม่ได้มีเรื่องกับใครแต่เป็นนักธุรกิจดังนั้นทางรัฐก็ควรที่จะให้ความสำคัญดูแลนักธุรกิจในพื้นที่ด้วย ในส่วนของการเยียวยากรณีปั๊มน้ำมันก็มีความน่าเป็นห่วงเพราะนักธุรกิจไปกู้เงินมาเมื่อต้องหยุดกิจการดอกเบี้ยก็วิ่งทุกวันก็ขอให้กำลังใจและในสถานการณ์ความไม่สงบก็อยากจะให้กำลังใจทุกฝ่ายรวมถึงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วย โดยทางพรรคประชาชาติอยากให้นำเรื่องของการพูดคุยเพื่อสันติสุข เข้าไปนำเสนอในสภาเพื่อที่คนไทยจะได้รู้ว่าสถานการณ์จริงๆเป็นอย่างไรเพราะยิ่งเป็นความลับมากมันก็ยิ่งจะมีข่าวลือมากเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เลขาธิการพรรคประชาชาติยังได้กล่าวอีกว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกฉะนั้นทุกเหตุการณ์ควรที่จะเป็นบทเรียนเหมือนกับข่าวที่รายงานหรือข้อมูลที่ได้รับมาว่ามาจากสาเหตุอะไร รัฐก็ต้องมาทบทวนในเรื่องนี้เหมือนกัน ต้นตอของเหตุการณ์มาจากลักษณะการดำเนินธุรกิจหรือเศรษฐกิจหรือไม่ ครับก็เป็นเรื่องของหัวหน้าพรรคประชาชาติก็คือนายวันมูฮัมหมัดนอมทาและก็พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะกับผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ 16 ถึง 17 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเฮียบุ๋มยะลา และก็ติดตามความเคลื่อนไหวรายละเอียดเหล่านี้จากทีมงานของเราครับ สวัสดีครับ